สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดียามเช้าๆจากฝั่งอังกฤษจ้ะ จอยก็มาทำอาหารตามเคยจ้ะทุกคนนะ ทำอาหารที่จอยชอบนะทุกคนนะ ใครไม่ชอบก็ไม่เป็นไรผ่านไปได้จ้ะ แต่ละคนจะกินไม่เหมือนกันนะเพื่อนๆนะ ขนาดพ่อแม่ ก็ยังกินไม่เหมือนเราเลย พี่น้องท้องเดียวก็ยังกินไม่เหมือนเราเลยนะคะ ใครชอบยังไงอาหารนะรสชาติยังไงก็ทำไปจ้ะ จะชอบอาหารเมนูมันเมนูไอ้เพื่อสุขภาพก็ทำไปจ้ะนะ จอยก็กินได้หมดจ้ะ สุขภาพก็กินได้ เพื่อสุขภาพก็กินได้ แต่ไม่ใช่ทุกวันเนาะ ส่วนใหญ่จอยก็ชอบเมนูทอด เมนูแกง เมนูแบบมันๆนั่นแหละเพื่อนๆ พวกแกงๆเงี้ย จอยกินได้ทุกเมนู อาหารอีสานจอยก็กินได้ ถ้ามันมีให้กินอ่ะ เพื่อนๆก็เห็นอยู่ว่าจอยกินได้ทุกเมนูจริงๆเนาะ เออ พวกน้ำพริกปลาลงปลาร้า แกงหน่อมงหน่อไม้กินได้หมดแหละจ้ะนะ ถ้าเมนูที่ตัวเองชอบ สั่นกะทิก่อนนะเพื่อน เพราะอะไร มันเป็นไข่ มันเป็นไข่ มันเป็นหัวกะทิลอยอยู่ข้างบนนะจ๊ะ แล้วข้างล่างเป็นน้ำ พอเทออกมา มันเทแบบไม่หมด เสียดายมัน กะทิกล่องนึงก็แพงอยู่เพื่อนๆ ปอนด์กว่าๆนะคะ กล่องนึง บางท่านบอกทำไมไม่ซื้อเป็นกระป๋อง เป็นกระป๋องมันจะแบบว่ามันได้เยอะดี ตอนที่จอยหิ้วมามันหนักจ้ะทุกคนนะ มันหนัก จอยก็เลยแบบว่าซื้อเป็นอย่างนี้แหละ เอามาอย่างนี้แหละ ถ้าว่าจอยไปซื้อแบบว่าเป็นไอ้กระป๋องอะ มันหนักไง จอยไม่ได้ให้สามีพาไปซื้อไง ผัวจอยเป็นคนที่แบบว่า ตั้งแต่ที่ลีดเขาทำถนนใหม่อะ เขาจะไม่ไปเลย เพราะว่าเคยไปผิดเลน ไม่ใช่มีสามีจอยคนเดียวหรอกวันนั้นนะที่ว่าไปผิดเลนอะ เพราะช่วงนั้นเขาทำเนาะ เขาทำถนน คนเขาก็ไปเลนของรถเมล์อะทุกคน ก็เลยโดนปรับเกือบ 100 ปอนด์อะเพื่อนๆ มีจดหมายมาปรับเงินอะ นั่นแหละ เขาก็เลยไม่ไปเลย แล้วเขาก็เป็นคนที่แบบว่า ถ้าขับรถในเมืองใหญ่ๆอะ เขาเป็นโรค panic attack อะนะ จอยก็เลยไปเองนั่นแหละ ไปหิ้วมาเอง อันไหนที่จอยหิ้วมาได้ จอยก็เอามาเองอย่างนี้แหละจ้ะ อย่างที่เห็นที่ว่าถ่ายให้ทุกคนได้ดู ยามที่จอยไปตะลงตลาดก็อย่างนี้แหละจ้ะ เนาะ นั่นแหละจ้ะ จอยก็จะมาทำไอ้นี่วันนี้ ทำเมนูน้ำยาขนมจีนจ้ะ จอยก็ได้ตำปลาทูน่ากระป๋องนะ ปลาทูน่ากระป๋องใส่กับพริกแกง ค้นตู้เย็น ที่แรกนึกว่าพริกแกงเผ็ดเราหมดเกลี้ยงแล้ว ที่ไหนได้มันเหลืออยู่ซองหนึ่ง จอยก็เลยมาตำโขลกใส่ โขลกปลาทูน่ากระป๋อง โขลกใส่กับพริกแกงจ้ะ แล้วจอยไม่ใส่โครงไก่เนาะ ไม่ใส่ไก่ จอยซื้อไอ้หมูมา ทีนี้จอยทำหมูกินหมดแล้ว ทีนี้มันเหลือตรงที่ว่า ช่วงที่ว่าติดกระดูกอ่อนกับกระดูกแข็งๆอะนะ จอยก็เลยเอามาต้ม จอยก็จะใส่แทนซี่โครงไก่เพื่อนๆ ดัดแปลง เมนูจอยดัดแปลงจ้ะ กินในสไตล์ของเรา แซ่บในสไตล์ของเราเนาะเพื่อนๆนะ จอยชอบนะ จอยก็บอกใครต่อใครแล้วแหละว่าจอยชอบอาหารแนวนี้เพื่อนๆนะ แนวนี้ ชอบแนวที่แบบมันๆ เงี้ย ไขมันจุกก็ปล่อยมันเถอะ <laughs> มันจะจุกก็ปล่อยมันจุกไปนะ ก็อยากกินอย่างนี้นะ กินในสิ่งที่ตัวเองมีความสุข เนี่ยจ้ะ เดี๋ยวจอยก็จะต้มเส้นขนมจีนที่หลังทำแต่ไอ้น้ำยาไว้ก่อน เส้นขนมจีนต้มแป๊บเดียวจับหัวแป๊บเดียวจ้ะ แล้วจอยจะกินกับไอ้เนี่ย เพื่อนๆ ไอ้เขาเรียกอะไรอะจอยซื้อมา ถั่วฝักยาว เออ จอยซื้อถั่วฝักยาวมาด้วยเนาะ จอยก็ใส่ในตู้เย็นเอาไว้ จอยก็เออมาทำไอ้เนี่ยขนมจีนน้ำยา กินกับถั่วฝักยาวดีกว่ามันเข้ากันไงนะ อาจ้ะ มาจ้ะ มาทำทีนี้ทุกคนจ๋า ตั้งหม้อ
เราก็ตั้งหม้อใส่กะทิลงไปจ้ะทุกคน ใส่กะทิไปสองกล่องพอจ้ะ เพราะว่ากะทิมันแพงเพื่อนๆ ของนำเข้ามันก็แพงเป็นธรรมดาเนาะ ใครเขาจะมาขายแบบว่าเอาแต่ต้นทุนนะ เขาก็ต้องการกำไรทุกคน ค่าภาษี ค่านำเข้า เหมือนร้านอาหารต่างๆ อยู่ในต่างประเทศอะเพื่อนๆ เขาก็ต้องเอากำไร ไม่มีใครหรอกจะมาขายเอาแค่ต้นทุนเพื่อนๆ เราอยากจะกินเราก็อย่าไปบ่นจ้ะทุกคน เอาจริงๆ นะ จอยก็เข้าใจเขาเหมือนกัน เพราะว่าจอยเคยขายอาหารไงทุกคนนะ ฝรั่งเขาก็อยากกินแบบถูกๆ มันไม่มีอะไรถูกหรอกเพื่อนๆ ยิ่งเป็นอาหารไทยเนี่ย อะไรเราก็ต้องการแบบทำแบบรสชาติไทยๆ ให้เขากินเนาะ มันก็ต้นทุนสูงคือเก่าอะเพื่อนๆ นั่นแหละจ้ะ จะกินอะไรก็อย่าไปบ่น แต่บางคนก็บอกว่าให้รอไปกลับไปกินอยู่เมืองไทย บางทีอะจอยอยากจะบอกว่า จอยไม่ได้กลับเมืองไทยทุกปีทุกคน 2-3 ปีกลับทีเงี้ย บางทีก็ปีเว้นปีอย่างเงี้ย ใครก็จะไปรอคอยกลับไปกินเมืองไทยได้ล่ะ เพราะว่าเราไม่รู้หรอกว่าวันพรุ่งนี้เราจะได้ตื่นขึ้นมากินหรือเปล่าเพื่อนๆ เราอยากกินอะไรเราก็กินจ้ะ ถ้าบ่นแต่แพงแต่แพงก็ไม่ต้องกินกันนะจ้ะทุกคนเนาะ เราก็ต้องกิน เราก็ต้องไปทำงาน ทำงานมาก็หาซื้อของที่เราอยากจะกินจ้ะ บางสิ่งบางอย่างเราไม่ได้กินทุกวันไง เรานานๆ ทีเรากินทีเนาะ อันนี้ก็พูดถึงเศรษฐกิจค่าของแพงนะเพื่อนๆ นะ บางคนเขาบอกว่าประเทศไหนก็แพง ก็จอยก็จะบอกว่าก็แพงทุกประเทศนั่นแหละจ้ะ มันส่งผลกระทบทุกประเทศนั่นแหละ จอยไม่ได้มาเจาะจงจ้ะ เพราะจอยเคยเจาะจงประเทศที่จอยอยู่อยู่แล้วอะ มันก็มีการดราม่าทุกคน พอจอยบอกว่าประเทศอังกฤษของแพงมากเลย จอยก็ต้องเอาประเทศที่ตัวเองกำลังอยู่อาศัยตอนเนี้ยมาพูดให้ฟังเนาะ อ้าว ก็บางทีก็มีคนมาดราม่าประเทศอื่นก็แพงเหมือนกัน จอยไม่ได้ไปอยู่ประเทศอื่น จอยไม่รู้หรอกว่าอะไรมันแพงเท่าไหร่ทุกคนเนาะ ก็รู้อยู่มันแพง แต่จอยไม่รู้ว่าเท่าไหร่ไง ค่าภาษีของแต่ละประเทศมันก็ไม่เหมือนกัน ไม่ตายตัวเนาะ เราก็พูดแค่ประเทศที่เราอาศัยอยู่จ้ะ เหมือนเมืองไทยเหมือนกัน จอยไม่รู้หรอกว่าค่าครองชีพที่เมืองไทยเดี๋ยวนี้ของมันแพงไหม เพราะจอยไม่ได้อยู่เมืองไทยไงทุกคน จอยก็ได้ยินเพื่อนๆ FC หลายๆ คนอะมาเล่าให้จอยฟัง อันนั้นแพง อันนี้แพง แต่จอยไม่รู้หรอกจ้ะ จอยไม่ได้ใช้ชีวิตอยู่ที่นู่นเนาะ ส่วนใหญ่จอยก็ซื้ออยู่ซื้อกินอยู่ในประเทศอังกฤษอะจ้ะ เพราะว่าจอยอยู่ประเทศอังกฤษเป็นหลักอยู่แล้วจ้ะ แต่ว่าเอาง่ายๆ ประเทศไหนก็แพงจ้ะ มันก็ส่งผลกระทบไปทุกประเทศแหละทุกคนนะ ทำไงได้ มันแพงเราอยากกินเราก็ต้องกินนะจ๊ะทุกคน เนี่ยเหมือนไอเนี่ย เหมือนถั่วฝักยาวเนี่ย บางท่านบอกว่าอยู่บ้านเราไปเก็บฟรีได้ แต่เมืองนอกมันเก็บฟรีไม่ได้นะทุกคนนะ ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นเงินเป็นทอง เนี่ยได้ข่าวแว่วๆว่ามาว่าเนี่ยพวกเนื้อสัตว์นี่ก็จะขึ้นราคาโอ้แพงมากอะเพื่อนๆนะจอยจะบอกไว้ก่อน ค่ามุ้งค่าหมูค่าเนื้อสัตว์เนี่ยนะขนาดจะพูดเลยแต่ค่าอาหารเลยค่าน้ำค่าไฟก็แพงแล้วเขาเตรียมแบบว่าเตรียมออกบิลไว้แล้วว่า ปีเนี้ยนะหลังเดือนเมษายนไปเนี่ยอะไรจะแพงขึ้นขนาดยังไม่ได้ออกบิลมาเนี่ย อันนี้ก็ยังแพงอะเพื่อนๆถ้าออกบิลไปแล้วเนี่ยจะขนาดไหนเนาะอันนี้พูดให้ฟังนะเพื่อนๆนะ เพราะว่าบางท่านก็ไม่ได้มาอยู่เขาก็ไม่เข้าใจหรอก แต่บางทีจอยอธิบายมากไป บางคนเขาก็หมั่นไส้ไงเออบางคนเขาก็หมั่นไส้ แต่ว่าจอยเป็นคนที่ว่าอธิบายไม่แบบเขาเรียกอะไรเนี่ย ไม่ฉะฉานนะจ๊ะจอยเป็นคนที่แบบว่าเรียบเรียงคำพูดไม่เป็นเนาะทุกคนเนาะจอยก็จะอธิบายคร่าวๆว่ามันแพงอะไรแพงมั่งประมาณนี้ แต่บางคนอาจจะรู้ว่ามันแพงขึ้นเท่าไหร่จอยไม่สามารถที่จะบอกได้จ้ะนะ ถ้าอยากรู้ก็เข้าไปใน Google เลยจ้ะว่าอะไรแพงมั่ง ค่าภาษีอะไรที่อังกฤษมันเพิ่มขึ้นมั่งก็เข้าไปหาดูจ้ะนะ ในเว็บไซต์เขาก็จะบอกอยู่จ้ะทุกคน โทษทีเด้อจอยเสมหะเยอะเพื่อนๆ พอพากทีไรนี่เสมหะขึ้นมากอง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 กันอย่างเงี้ยพอสักพักก็พูดแบบว่าเสียงแหบไปเลยอะจ้ะทุกคน มันเป็นอย่างเงี้ยเนาะจอยก็พากมั่ง คุยสดมั่งจ้ะเพราะว่าถ้าจอยคุยสดทั้งคลิปอะคลิปมันจะยาวเกือบครึ่งชั่วโมงอะเพื่อนๆ ก็ไม่มีเพื่อนๆท่านใดที่จะมานั่งดูจนจบ 30 นาทีก็คือถือว่านานนะ10 นาทีเนี่ย บางท่านก็ดูไม่ถึง 3 นาทีด้วยซ้ำไป ก็เข้าใจจ้ะเพราะว่าใครจะมานั่งดูเนาะต้องมีงานมีการต้องทำอะเพื่อนๆนะมีเวลาก็ดูจ้ะไม่ว่ากัน ไม่มีเวลาก็ไม่เป็นไรเนาะเอาที่แบบเพื่อนๆสะดวกอะจ้ะเพื่อนๆสะดวกช่วงไหนก็ดูช่วงนั้นเอาเนาะเพื่อนๆเนาะ
จ้ะทุกคน เส้นขนมจีนที่จอยจับก็จะประมาณนี้นะทุกคนนะ ใครจะจับหัวเล็กหัวใหญ่ก็จับไปจ้ะของจอยจับประมาณนี้ ถั่วงอกก็มีในตู้เย็นอันนี้ ไอ้นี่จ้ะถั่วฝักยาว เอาแช่น้ำเขาจะเพราะว่ามันทรงเหี่ยวๆเนาะมันจะได้กรอบๆแช่น้ำเย็นนะทุกคน แช่ไว้ น้ำยาขนมจีนก็เสร็จละจอยไม่ได้ทำเผ็ดมากทุกคนนะทำแบบว่า ไม่ให้เผ็ดมากนั่นแหละให้มันดีต่อลำไส้เราอะถั่วงอกดูสิเป็นไงบ้าง ถั่วงอกคงกินไม่ได้แล้วจ้ะทุกคนเน่าแล้ว <laughs> เน่าเละละทุกคน เนี่ยจ้ะนะจอยก็ทำไว้กินกับลูกสาวจอยจ้ะโอเคยังไงจอยก็ฝากคลิปนี้เอาไว้ด้วยฝากกดไลค์กดแชร์ กดเป็นกำลังใจให้จอยด้วยจ้าขอบคุณค่ะบาย